สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเทพในความเชื่อของชนเผ่าไทยทรงดำ ไทยดำ ที่อาจารย์คมมีเชื้อสายมาเต็มตัวเลยนะครับ เลยสร้างรูปเคารพของเทพในความเชื่อของไทยทรงดำไว้ที่สำนักอาสมบารมีพ่อแก่ ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผมจะวันนี้วันนี้ผมจะมาทำเรื่องตะกรุดหัวใจโลกธาตุนะครับตำรับที่อาจารย์คมสืบทอดมาจากตำราเก่าๆนะครับ ด้านหน้าสำนักของอาจารย์คมนะครับ อันนี้เป็นหน้าหน้าวิหารนะครับ ก็จะมีรูปพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์ที่มีพระเกจิอาจารย์ในอดีตนะครับ มาประดิษฐ์ไว้สถานไว้ที่ด้านหน้าของอาสมนะครับ นอกจากนี้ที่ขาดเสียไม่ได้คือรูปปั้นฤาษีในอริยบทต่างๆฤาษีตนต่างๆนะครับ ที่ด้านหน้าของสำนักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์คมเรื่องตะกรุดพิสมรหัวใจโลกธาตุนะครับ ว่ามีคาถาอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับรู้สึกยังไงครับหมู่นี้ข่าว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 พระเฉา
อ่า
คารวาสจอมขมังเวทแข่งกันเฉา
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันคงถึงยุคของมันอะ
ครับ
ยุคของกลียุคนะ
ครับ
แล้วมันเป็นตามปี
ครับ
เป็นตามปี ผมพูดไว้แต่ต้นๆแล้ว ปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะหกกับเจ็ดบวกแล้วได้สิบสาม
ครับ
เรียกอัปมงคลเรื่องความวิบัตินะ
ครับ
หนึ่งการขัดแย้งรุนแรง
ครับ
การฆาตกรรมโหดเหี้ยม
ครับ
นะ
เราจะเห็นข่าวฆาตกรรมตัดมือนะครับ
เอ่อ ใช่ในในครอบครัว
ครับ
นะจะจะฆาตกรรมกันเองทำร้ายทำลายกันเอง
ครับ
ผัวเมียทำร้ายทำลายกันเอง
ครับ
ยาเสพติดจะมากนะแล้วก็เรื่องของผู้ผีจิตวิญญาณแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำ
ครับ
อาถรรพ์ต่างๆทุกอย่างเลยนะปีนี้ผู้ผีปีศาจทั้งหลายจะมีจะมีกำลังกล้าหาญ
เป็นเป็นยุคทองของหมอปราบผี
นะ อืมนะแม้กระทั่งไสยเวทไสยศาสตร์ต่างๆนะแล้วก็เรียกสิบสามเนี่ยมันแม้กระทั่งเรื่องของคดีความ
ครับ ครับ ครับ
คดีความต่างๆครับมันจะปะทุมากปีนี้
ครับ
อ่าอ่าสองห้าหกเจ็ดสองกับห้าเนี่ยจันทร์กับพฤหัสเขาเป็นคู่ขัดแย้งเป็นคู่ศัตรูหกเจ็ดเนี่ยศุกร์กับเสาร์ก็เป็นคู่ขัดแย้งคู่ศัตรูอีก
ครับ
แล้วพอเรารวมหกกับเจ็ดเนี่ยมันได้สิบสามนะแล้วหนึ่งกับสามเนี่ยก็เป็นอาทิตย์กลางคารมันก็เป็นคู่ศัตรูเลขทุกพศสองห้าหกเจ็ดเป็นศัตรูกันทุกเลขเลย
ลูกเลข
ทุกเลขฉะนั้น ภัยอันตรายที่เกิดจากธาตุทั้งสี่นะ ดินน้ำไฟลมทั้งหมดมาครบปีนี้ อ่ะมาครบเลย
ล่าสุดไฟไหม้ที่สวนจตุจักร
อ่าอัคคีภัยจะเกิดบ่อยแล้วเป็นอัคคีภัยที่เกิดเองโดยไม่ต้องมีการวางเพลิง
ครับ
มันเกิดเองนะ แล้วก็เรื่องของลมและเรื่องของพายุนะ แล้วก็เรื่องของอ่าแผ่นดินแยกแผ่นดินถล่มแผ่นดินไหว นะแม้กระทั่งสึนามิต้องระวังให้ดีนะ
คือฟังไว้คือรู้ข้อมูลไว้คร่าวๆ
พูดให้ระวังนะไม่ใช่พูดให้กลัว
เพื่อ ไม่ได้พูดให้ตระหนกนะครับ
เออไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ระวัง
แต่จริงๆความกลัวก็เป็นสิ่งที่ดี
ดีดีดีมันจะได้รู้จักระวังตัวนะ
ครับ
แม้กระทั่งอุบัติเหตุอุบัติภัยนะเพราะว่าสิบสามเนี่ยเป็นอุบัติเหตุเฉียบพลัน
ครับ
และโดยเฉพาะถ้าเป็นการเสียชีวิตมันจะไม่ใช่คนสองคน
ครับ
มันจะเป็นหมู่นะ จะเป็นหมู่นะทนหน่อยปีหน้าดีแล้วปีหน้าดีอืม
ครับ ก็หาเครื่องรางป้องกันไว้นะครับ
อืม
อันนี้ทางหนึ่ง
เครื่องรางของขลังหรือว่าพระที่เราเคารพนับถือนะ เออพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองประจำท้องถิ่นของเราก็ดีเกจิคณาจารย์
ที่เรานับถือ
ที่เรานับถืออยู่ก็ดี ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่หรอกพระที่เรามีนั่นแหละ
ครับ
ยึดมั่นถือมั่นกันเข้าไว้เชื่อมั่นกันเข้าไว้และถ้าหากว่าเป็นไปได้มันทำบุญทานการกุศลนะไม่จำเป็นต้องทำมากแต่ทำเรื่อยๆถ้าหากว่าไหว้พระสวดมนต์ได้ก็จะดี
อาจารย์ครับ ไอ้คนปองร้ายเราเนี่ยมันน้อยแต่ไอ้ลูกหลงเป็นสิ่งสำคัญ
นะ อืม ใช่ อ่าเราอย่าไปไว้วางใจว่าโอ้ไม่เคยมีศัตรูโน่นนี่นั่นไม่ได้ยุคนี้มันไม่รู้อะไรเป็นอะไรขอโทษลูกปืนไม่มีลูกตา มามันมีลูกตามันไม่รู้ใครเป็นใครหรอก
เราขับรถอยู่ในทางของเราดีๆ
นะ อืม
อีกทางหนึ่งมันขับข้ามมา
เออแล้ว
อันนี้ก็ไม่มันบังบังเอิญพอดี
อืม แล้วคนไทยหัวร้อนมาก
ครับ
นะยุคนี้คนไทยหัวร้อนมาก
ครับ
นิดๆหน่อยๆก็โอ้โห ขัดแย้งกันแล้วนิดๆหน่อยๆก็ลากอาวุธมาจะเล่นงานกันแล้วนะยุคนี้ไม่ได้นะต้องรู้จักระวังตัวกันเองนะต้องรู้จักระวังตัว
ครับ ครับ
ถอยดีกว่านะอย่าเผชิญหน้า
ครับ
เผชิญหน้าเนี่ยมันมีแต่เสียกับเสียนะนะ
ครับ
ไม่เขาก็เราไม่เราก็เขาอันตรายนะ เอ่อ เราบันดาลโทสะทำลงไปแล้วนะเสียตังค์แน่นอน นะถ้าเรื่องค่อนข้างจะรุนแรงก็โอ้ต้องติดคุกอีกไม่คุ้มกันนะ
ครับ
ไม่คุ้มกันหรอกถอยดีกว่า
อาจารย์ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
เออก็เป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
วันนี้เครื่องรางเยอะหน่อยแล้วโดยส่วนมากจะเน้นตะกรุดเพราะ ปีนี้ทำตะกรุดเยอะ นะปีนี้ทำตะกรุด
อาจารย์เหนื่อยกว่าทุกปีเลยถ้าทำตะกรุด
นะ เหนื่อยกว่าทุกปีเหนื่อยมากนะ
ครับ
ตอนนี้แขนนี่ล้าแล้ว เพราะว่าจานอักขระตลอดมันต้องเกร็ง
ครับ
นะพอเราจานมันแผ่นโลหะเนี่ย มันจะเกร็งมากตอนนี้ชักเริ่มเขียนหนังสือเป็นไก่เคียแล้วพอคนมาดูดวงนี่เขียนบรรยายดวงนี่แทบจะอ่านไม่ออก
ครับ
เพราะแขนเนี่ยมันจะลังตลอด
ครับ
มันจะลังตลอด จานอักขระจาน เรียกยันได้ตะกรุดแต่แต่ละดอกนะเพราะว่า ตะกรุดแต่ละดอกนั้นมันค่อนข้างจะจานเยอะแล้ว
ครับตั้งแต่ดอกแรกถึงดอกล่าสุดที่จานเนี่ยมือมืออาจารย์เองหมด
อืม ใช่ จานเองแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างเครื่องรางตะกรุดมาเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งดอกเล็กจิ๋วนะขนาดเซนหนึ่งเนี้ย
ครับ
ที่จะเอาบรรจุลงในพระเนื้อผงต่างๆเครื่องรางต่างๆดอกประมาณหนึ่งนิ้วทำตะกรุดสาริกาตะกรุดมหาเสน่ห์ดอกสองนิ้วสามนิ้วจนกระทั่งดอกห้านิ้วถึงสิบนิ้ว ไม่ต่ำกว่าสองแสนดอก
ครับ
ที่จานด้วยมือตัวเอง
ครับ
ไม่ต่ำกว่าสองแสนดอกไปแล้ว
ส่วนสองแสนดอกนี้ถ้าถามถึงปาฏิหาริย์ไม่รู้เท่าไหร่
สองแสนดอกนี่ไม่เหลือนะ
ครับ
มันหมดไปแล้วนะ
หมดไปแล้ว
ถึงต้องจานเพิ่มไง
ครับ
ปีนี้ต้องทำตะกรุดเพิ่มเยอะแยะไปหมดอ่า <coughs> แล้วโดยเฉพาะ แต่ละอย่างเราก็ทำเป็นร้อยไง
ครับ
ขั้นต่ำสุดร้อยดอกแหละสองร้อยดอก
แต่ละครั้งร้อยสองร้อยดอก
อ่าห้าร้อยดอกพันดอก
ครับ
นะถ้าเป็นตะกรุดเล็กๆก็สามพันดอก
ครับ
ทำไม่หยุดทำไม่เคยหยุดเลย เพราะการทำเนี่ยเราทำเพราะใจรักนะไอ้ที่เรียนรู้มาเนี่ยอยากจะสร้างให้ครบทุกอย่าง
อันไหนที่เคยรู้ว่ามีอะไร
ใช่
อาจารย์จะต้องทำ
ต้องทำทำให้หมดทุกอย่างที่เราเรียนมาแล้วทำเนี่ยเก็บไว้เนี่ย
ครับ
จะใส่โหลลักษณะขนาดเนี้ย
ครับ
ใส่เก็บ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 ไว้สมัยก่อนนะทำไว้เลี้ยงเป็นตับเราก็นึกว่ามันคงไม่หมดหรอกรุ่นกูเนี่ยมันจะต้องถึงลูกถึงหลาน <laughs> ที่ไหนได้หมดไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ต้องทำใหม่ดิ
ครับ
อ่าต้องจะเริ่ม
ทำเผื่อไว้
ทำเผื่อไว้ มือคือว่ามันจะจำหน่ายได้เมื่อไหร่ช่างมันไม่เป็นไร ขอให้เรามีของไว้เถอะทำไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปลุกเสกเสร็จก็เอาเก็บใส่โกดังไว้เก็บใส่ชั้นใส่อะไรไว้อย่างนั้นแหละแล้วเราก็เขียนกำกับเอาไว้ อ่าปลุกเสกแล้วปลุกเสกแล้วปลุกเสกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้ง่ายหน่อยนะครับพอปลุกเสกตอนไหนก็โพสต์ลงเฟซไว้
อ่าใช่
ครับ อาจารย์ ในในส่วนอันนี้ส่วนตะกรุดก็จารไว้วัตถุประสงค์ใครถ้ามวลสารเจอที่ไหนก็เก็บไว้เก็บไว้
เก็บก็ยังเก็บอยู่
ครับ
นะมวลสารต่างๆเรายังต้องใช้ถ
ครับ
ึงแม้ช่วงเราไม่ได้ใช้ชั้นลูกชั้นหลานที่เขาจะสืบสานนะ <coughs> การสร้างการเสกที่เราเราถ่ายทอดให้เขาเนี่ย
ครับ
พอยุคต่อไปมันจะหามวลสารยาก ข้อหนึ่ง ชั้นลูกชั้นหลานหรือว่าชั้นลูกศิษย์เนี่ยความรู้ไม่เท่าเราแน่นอน นะอันนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดา ความรู้เขาไม่เท่าเราบางสิ่งบางอย่างเขาจะไม่รู้หรือรู้แต่หาไม่ได้ฉะนั้นในยุคเราเนี่ยเมื่อเรายังรู้และยังหาได้เราจะต้องเก็บสะสมมาไว้นะมวลสารต่างๆของผมนี่เก็บเป็นห้องเรือนเลย
ไม้เรืองระบำเก็บได้กี่ท่อนครับ
ได้แค่สองท่อน
ยังประกาศหาอยู่นะครับไม้เลยใครมีไม้เริงระบำเพิ่งเก็บเก็บได้สองท่อนใช้หมดแล้วด้วย
ได้แค่สองท่อน อืม อืม หมดไปแล้วมาพอทำประหลัดขิกโพสไปวันเดียว วันเดียวจริงๆหมดเกลี้ยง
เสกไหมอาจารย์
เสกที่ อ่าทำเสร็จเสก
ประหลัดขีกไม้เริงระบำ
อ่าพอทำเสร็จเสกเสร็จก็โพสพอโพสก็วันเดียวไม่เหลือเลยจริงไหมมันได้ไม่เยอะมันได้
ไม้อาถรรพ์มันหาได้เยอะมันหายาก
เออมันได้แค่หกสิบกว่าตัวเอง
ครับ
แล้วขนาดคัดแบ่งเอาไว้นะเก็บเอาไว้เจ็ดตัว
เก็บไว้เอ้ยอันนี้ ไม่ไม่ให้ใครแน่
ไม่ให้ใครจะเก็บเอาไว้
ครับ
ที่ไหนได้เขาโอนเงินมาโอนเงินมาเราลืมอ่ะ
<laughs>
เขามาทวงทีหลังสุดท้ายเจ็ดตัวก็ไปหมดเกลี้ยงไม่เหลือ อ่า
ตะกรุดไม้เริงระบำในตำนาน
อืม
หมด
หมดไม่เหลือเลย
ใครใคร ถ้าพี่น้องชาวลาวนะครับถ้าที่บ้านยังใช้เวทขี้
อืม
ภาษาภาษาบ้านเนี่ยไปส้วมที่มีไม้สองข้างนะครับ
อืม
ช่วยถ่ายคลิปมาให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะข้ามไปเอา
อ่าจะลงทุนข้ามไปเลย
<laughs> เดี๋ยวลงทุนข้ามไปเอานะครับและจะเปลี่ยนไม้ใหม่ให้ <laughs> อาจารย์ ทำไมอาจารย์ทำไมต้องจานเอง หรืออาจารย์อาจารย์ต้องการรักษาเอกลักษณ์ไว้
หนึ่งมาเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์สองใจเราชอบใจเรารักทางนี้
ครับ
และเพื่อความมั่นใจ
ครับ
ถ้าตะกรุดสำคัญสำคัญเนี่ยจานเองทุกดอก นอกจากตะกรุดเล็กตะกรุดน้อยที่ไม่ค่อยพิถีพิถันในขั้นตอนการสร้าง อันนั้นก็จะให้ลูกศิษย์หรือว่าลูกหลานช่วยจานได้
ที่ใช้จานยันตัวเดียว
อ่าจานยันตัวเดียวตัวเดียวนี้นะ <coughs> ให้ลูกให้หลานช่วยกันนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าลักษณะเนี้ยเป็นตะกรุดที่ว่าขั้นตอนพิธีกรรมมันค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเนี่ย เราต้องทำเองมันจะได้มากน้อยไม่เป็นไร
อันนี้นะ นี่ตะกรุดหัวใจโลกธาตุ
อ่า เอาหัวใจโลกธาตุ
อันนี้คนจะสงสัยว่าเขาเขียนยังไง
อืม
นี่นะครับคือเราเห็นอุ้ยทำไมเส้นเล็กจังเขาจะเขียนยังไง
อ่า
นี่อาจารย์อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยว่า <laughs> นี่นะ
ไม่ต้องจานนะตีเส้นทำเป็นแผ่นอย่างนี้ก่อน
เขาจานในลงในแผ่นใหญ่นะครับ
อ่า อ่าอันที่ยังตัดไปแล้วนะธรรมดามันจะสี่เหลี่ยมเท่ากัน
อ่า ครับ
นะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็ตีเส้นเลยหนึ่งเซนหนึ่งเซนหนึ่งเซนตลอดแนว
ครับ ครับ
แล้วก็จานนะครับแถวไว้ในในเส้นหนึ่งเซนหนึ่งเซนเนี้ย
อันนี้เส้นเส้นละแถวไอ้เส้นละดอก
นะ ใช่แถวหนึ่งก็จบอักขระอ่าจบคาถาบทหนึ่งพอดี
ครับ
นะ อันนี้เป็นตะกั่วอันนี้เป็นทองแดง
ครับ
นะ พอเราจานไว้อย่างนี้เสร็จเนี่ยพอเราจะทำเราค่อยมาตัด นะค่อยมาตัด
ตัดตัดอย่างนี้
อ่าตัดออกมาเป็นแบบนี้นะ
ครับ
เนี่ย ความยาวเนี่ย เจ็ดเจ็ดหรือแปดนิ้วเจ็ดนิ้วมั้งนะ
ครับ ครับ
แปดนิ้วความยาวแปดนิ้วนะความกว้างหนึ่งเซน
ครับ
นะ จานอักขระพระคาถาสองบท นะ
อาจารย์ท่องให้ฟังนิดหนึ่งครับ
อ่าไอ้ที่เป็นตะกั่วเนี่ยอันนี้แหละหัวใจโลกธาตุ
อ่า
นะคาถาหัวใจโลกธาตุ
ครับ
ซึ่งเป็นสูตรหรือเป็นตำรับของพระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ้มหรือหลวงปู่เฒ่ายิ้มแห่งวัดหนองบัว
ครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นะ ใช่ ของท่านนี่จะดังมากคนนิยมมากนี่นี่นี่ดอกพลู
ครับ
เนี่ยของหลวงปู่เฒ่ายิ้ม นะ
มีพลังนะเนี่ยจับแล้วขนลุก
อืม ใช่ เห็นก็พัดลมมันพัดอยู่นั่นน่ะ
โธ่ไม่ใช่ นี่ อันนี้พอเท้ายิ้ม
ใช่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆของหลวงเฒ่ายิ้ม
ครับ
ผมอธิษฐานได้ดอกเดียว
อา อาจารย์ ไม่มีกู
ก่อนที่จะสร้างอะไรก็ตามที่เป็นวิชาที่สืบสาน
ครับ
เราจะต้องอธิษฐานหนึ่งอธิษฐานขออนุญาต ท่านจะอนุญาตให้สร้างให้ทำหรือไม่
ครับ
สองเราจะต้องอธิษฐานขอให้ได้ วัตถุมงคลที่เราจะสร้างเนี่ยซึ่งเป็นของที่ท่านสร้างเนี่ยให้ได้มาภายในเจ็ดวัน
ถือว่าอายุอนุญาต
อ่า การอธิษฐานอย่าไปสั่งใครหาไม่ได้นะห้ามนะ
ครับ
ต้องไม่ให้ใครรู้
ครับ
นั่งอธิษฐานแล้วเนี่ย ภายในเจ็ดวันเนี่ยจะมีมาไหมจะมีใครเอามาให้หรือเอามาจำหน่ายหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ภายในเจ็ดวันนี้
ครับ
ถ้ามีมาแสดงว่าอนุญาตแล้ว
ครับ
เราก็ทำ
อาจารย์เป็นเคล็ดของอาจารย์คมนะครับ
ทั้งหมดนะ
ครับ
ตอนผมทำลูกอมจิตวิญญาณเหมือนกัน
ครับ
อธิษฐานหมดนะ
อันนั้นยากหน่อยอธิษฐานให้ได้เจ็ดดอก
อ่า ให้ได้เก้า
ให้ได้เก้า
ให้ได้เก้าลูก
ครับ
นะ แล้วมันได้จริงอย่างนั้น
ครับ เดี๋ยวอาจารย์แล้วว่า
อ่าอันนี้ก็คือพระคาถานะเป็นพระคาถาหัวใจโลกธาตุ
ครับ ครับ
อิชันโตจิตโต อิชันโตโลกธาตุมหิอัตตภาเวนังนาทุยิ วาระวีสติสิทธังระอะ อิชันโตจิตโตอิชันโตโลกธาตุมหิอัตตภาเวนังนาทุยิวาระวีสติสิทธังระอะ
อันนี้เป็นไปในอยู่ในจานนี้
อ่าอยู่ในเนี้ยแถวนึงจบพอดีเลย
ครับแถว จบพอดี
นะ พระคาถาบทนี้ศักดิ์สิทธิ์มากถ้าใครจำได้ภาวนาไว้ประจำภาวนาได้ทุกวันยิ่งดี
ครับ
มันจะเปิดโชคเปิดลาภเปิดโลกธาตุหนุนดวงและแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นคาถาที่เขาทดลองใช้มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
อ่า ใช่เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากนะอ่าพระคาถาหัวใจโลกธาตุเนี่ย
ครับ อาจารย์เส้นไอ้เส้นที่เป็น ทองแดงอะครับ
อ่าไอ้ที่เป็นทองแดงนี้อันนี้เป็น พระคาถาสุกิติมาหนูกินนมแมว นะ
ศัตรูยังเป็นมาเป็นคนรักได้
เออ
มายอมสยบได้
ศัตรูร้ายยังกลายมาเป็นมิตรพระคาถาบทนี้เป็นมหาเสน่ห์ชั้นเยี่ยมซึ่ง
ครับ เขาเรียกว่าหนูกินนมแมวเลยอาจารย์
หนูกินนมแมว
ครับ
นะมันเป็นคำเปรียบเทียบ
ครับ
หนูกับแมวมันเป็นศัตรูกันมาเนี่ยหลายภพหลายชาติมากนะผ่านมาตั้งยาวนานเท่าไหร่อ่ะแมวมันก็จับหนูกินอยู่ดีอ่ะ
ครับ ครับ
แต่พอโดนพระคาถาบทนี้เข้าไปเนี่ย <coughs> แมวเนี่ยยอมให้หนูกินนม
ครับ
นะ แสดงว่ามันมีอานุภาพมากก็เลยเรียกกันว่าหนูกินนมแมว ซึ่งครูบาอาจารย์ยุคโบราณเนี่ยใช้มาตลอด
ครับ
ใช้ปลุกเสกน้ำมันหอมแป้งหอมสีผึ้ง
ครับ
หรือแม้กระทั่งปลุกเสกเสื้อผ้าเวลาเราจะใส่
เฮ้ย
มันเป็นเสน่ห์
เดี๋ยวก่อนแต่แต่ก่อนนู้นนะครับ
อืม
จะออกจากบ้าน จะปัดแป้งแต่งหน้าอะไรนี่เขาถ้าคนรู้วิชาเขาทำหมดก็ใช้หมด
ใช่ เขาทำหมดแหละเสกแป้งผัดหน้าเสกสีผึ้งสีปากนะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเนี่ยก่อนจะใส่เนี่ยเขาจะเสกก่อน อ่าเขาทำอย่างนี้ทั้งนั้นอ่า
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
อ่าก็คือยึดมั่นถือมั่นแล้วมันเป็นมหาเสน่ห์มหานิยม
ครับ
นะ และโดยเฉพาะเกจิยุคกลาง ก็พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
วัดประดู่ฉิมพลี
ครับ
นะท่านก็ปลูกเสกพระปิตาของท่านด้วยสุกิติมา
ครับ
แล้วก็พระปิตาอ่าใช่
สุกิติสุกิติรามา
พระพระปิตาของท่านนะก็มีหลายพิมพ์นะที่ด้านหลังเป็นยันสุกิติมา
ครับ
อ่า เป็นที่นิยมมาก
ครับ
นะเป็นพระปิตาที่ยังไม่เก่า เพิ่งจะสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนี่เอง
ครับ
แต่ว่าค่านิยมหลากหลายหมื่นหลายแสน
ครับ
บางพิมพ์ถึงล้านเห็นไหมล่ะมีอานุภาพความขลังนะสุกิติมาสุภาจาโรสุสีละวาสุปากโตยัตตสิมาวเจทิโรเกสะโรวาอสัมพิโต
ครับ
สุกิติมาสุภาจาโรสุสีละวาสุปากโต ยัตตสิมาวเจทิโรเกสะโรวาอสัมพิโต ทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาว่าพระคาถาสองบทเนี่ยมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มาก พอสร้างตะกรุดพิสมรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยไอ้โลกธาตุเนี่ย เราก็อย่าไปเอาแต่หัวใจโลกธาตุอย่างเดียวได้ยังไง
ครับ
ก็เอามันซะเป็น ทูอินวันไปเลยอ่ะ
อันนี้อาจารย์ม้วนสองชั้นเหรอ
ม้วนสองชั้น ทำเป็นทวิภาคี นะ ก็คือสองดอกอยู่ในดอกเดียวกัน
อ๋อ
นะเราเอาสุกิติมาเนี่ยไว้ด้านใน
นี่นะครับ
อ่า พอเปิดกระเช้าออกดูเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีทองแดงอยู่ข้างใน
ครับ
เดี๋ยวก็มาม้วนทับกันไปเนี่ยเห็นไหม
ม้วนไปพร้อมกัน
เออม้วนไปพร้อมกันเลยสองดอกเนี่ย
ครับ
ไหนๆก็ทำแล้วก็ให้มันใช้ได้ทั้งสองทางสามทางไป
ครับ
อย่าไปใช้ทางเดียว นะ
อาจารย์ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ม้วนอื่นมากกว่านี้
เออไม่มี
เพราะตะกรุดมันนี่ตะกั่วกับ อันนี้ทองนิ่ม
ใช่มันนิ่มมันม้วนง่าย
ครับ
นะอันนี้ไม้เสียบลูกชิ้น
ครับ
ถ้าใหญ่หน่อยก็เอาตะเกียบ
ครับ
ไม่ไม่ต้องยุ่งยาก
ครับผม
อืม จะไปอะไรยุ่งยากนักหนาทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
นี่ ครับผม อ่า
แล้วเวลาตอนม้วนเนี่ยเราก็ภาวนาคาถาทั้งสองบทนี่แหละ
ครับอ๋อคาถาของเขาสามารถใช้ใช้
เวลาเรา ใช่ใช้ได้เลย
เป็นคาถาภาวนาม้วน
อืมเวลาเรานั่งทำอยู่คนเดียวอ่ะเวลาม้วนเราก็ท่องสุกิติมากับท่องหัวใจโลกธาตุนี่แหละ
ครับ
นะโอนปั๊บเสร็จนี่แหละนะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะออกมาเหมือนลักษณะล้อแม็กล้อรถนะ
อาจารย์อันนี้เขาเขาใช้เป็น
อันนี้มันเป็นพิสมรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแก้วหรือพวงมาลัย
ที่ใช้กับกระดาษ
อ่า
ใบลาน
อ่าอันนี้ใบลานบางปืน
ใบลานวางปืน
อืมหรือบางเกจิก็จะใช้กระดาษสานะแล้วแต่
ครับผม
คือวัตถุดิบ พื้นบ้านสมัยนั้นมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นแหละ
ครับ
นะบางทีก็กระดาษหนัง
ครับ
อ่ามันแล้วแต่อืม
อาจารย์อันนี้อาจารย์ทำไมของอาจารย์นี่แบบนี้นะ
อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้นะเราก็ ผูกด้ายแดงไว้ให้มันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะอ๋อมีผูกด้ายแดงของอาจารย์คมเขาเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเราจะติดต่อโค้ดที่นี่ไว้นะทุกตอกนะ
ครับ ต่อโค้ดอีกทีหนึ่ง
อ่าจะมีโค้ดเนี่ยนะ
แต่ก่อน
อจุดคมเราก็จะมีโค้ดดอกจันข้างบน
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนนู้นตะกรุดใครตะกรุดใครนี่เราต้อง
ดูกันที่เอกลักษณ์ ดูกันแค่เอกลักษณ์เพราะไม่มีชื่อไม่มีอะไร
ครับแต่ต่อไปนี้เนี่ยใครทำตะกรุดเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นของใครแน่นอน
อ่าใช่อันนี้รู้ว่าเป็นของเรา
ครับ
แล้วทีนี้ อ่าเราจะเอาไปเลี่ยมไปแล้วมันก็ธรรมดาเพราะเอิญว่าไปเห็น มีกระเช้าแบบนี้ขายแล้วมันสวยงามมันมาตรฐาน
ครับ
ก็เลยลงทุนซื้อกระเช้านี่มา กระเช้านี่ก็ตกสองร้อยแล้วนะเฉพาะกระเช้าเนี่ย
ครับ
นะ แล้วมันสวยงามมาตรฐานมีล็อกอย่างดีด้วยเห็นไหม
ครับ
ทีนี้เราจะเอาเหน็บอกเหน็บอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะเอาห้อยคอก็ได้เนี่ย
อ่า
นะแต่คนส่วนมากเขาจะเหน็บกระเป๋าเหน็บอกนะเออแล้วมันก็ดูสวยงามเนี่ยแล้ว
ใครจะไปเลี่ยมเป็นตะกรุดเองก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่เออจะเอาไปเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรก็ได้
ครับผม อาจารย์อาจารย์นี้อันนี้มี ต้องถักได้ไหม
ถ้าจะเอาไปถักก็ได้
ครับ
นะถ้าเอาไปถักเสียอย่างเดียวมันช้า
มันช้านะครับ
โอ้โหช้ามาก ส่งลูกอมจิตวิญญาณไปถักก็สองเดือนนะกว่าจะได้อะ
กว่าจะจะว่าจะครบ
กว่าเขาจะถักครบแล้วมันช้าตรงไหนรักที่ลงดันไม่แห้งรอรักแห้งอีกเป็นเดือน
ครับ
นะรอรักแห้งอีกเป็นเดือนทีนี้ก็เลยไม่เอาแล้วไม่ถักแล้ว
อาจารย์อาจารย์นี่ตะกรุดอะไรเนี่ย
อ่า
อันนี้ไม่ใช่นี่เหมือนกันที่ที่เก็บตะกรุดเขาอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นลูกอม
เป็นลูกอม
ลูกอมตะกร้อของหลวงปู่ยิ้มเหมือนกัน
ครับ
นะของหลวงปู่ยิ้ม อ่า
พาราเท่าไหร่ครับบูชา พารา
อ่าหนึ่งหนึ่งใบเทาหรือว่าสิบใบแดง
หนึ่งใบเทาสิบใบแดง
อ่าสิบใบแดง
ครับ
อ่าหรือหรือหนึ่งใบเทานะ
ครับ
อันนี้ก็เนี่ยที่เก็บเขาอะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยของโบราณเลยนะเขามาของเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย
คือเขาเขาไม่รู้จะเก็บยังไงเพราะอันนี้เล็กอยู่แล้ว
อ่าใช่ เพราะโลกธาตุเป็นตะกรุดที่เล็กที่สุด
ครับ นี่เป็นตะกรุด
อืม
ถ้าจะขอให้อาจารย์แบบนี้นะไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะต้นทุนเยอะ
อ่า
<laughs> ครับทำได้นะครับแต่ต้นทุนเยอะ
อ่าทีนี้ไอ้ตะกรุดที่ดอกเล็กๆอย่างเนี้ยแล้วลักษณะอ่าป้อมป้อมหมุนกลมเนี้ย
ครับ
โบราณจะเรียกว่าพิสมร
ครับ
นะเกจิใดที่ทำออกมาก็แล้วก็แล้วแต่เรียกพิสมรหมด อืม อันนี้ก็เรียกพิสมรใบลานนะ
ครับ
อันนี้ก็พิสมรเหมือนกันอันนี้เป็นพิสมรของ หลวงพ่อพิษวัดขมัง
ครับ
จังหวัดพิจิตรนะ
ใครใครใครเจอตะกรุดเล็กๆอย่างนี้นะครับในตลาดทั่วไปนะครับ
อืม อืม
เก็บมาศึกษาได้นะครับเพราะว่า
อ่า
ทำโคตรยาก <laughs> ครับผม
ยากทำยากมาก ขั้นตอนพิธีกรรมสลับซับซ้อนนะ
แล้วยิ่งส่องว่าเป็นใบลานข้างในอย่างนี้นะครับ
อ่า
โอกาสที่คนยุคปัจจุบันนี้นะครับน้อยมาก
น้อยมาก
ครับ
คือความเก่ามันจะฟ้องเอง
ครับ
นะ ถ้าหากว่าทำเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยใบลานมันก็จะใหม่ แล้วดีไม่ดีใช้ใบตาลด้วยไม่ใช่ใบลานด้วย
เอ้ยอาจารย์ใครอยู่บางปืนนะครับ
อืม
ใครอยู่อย่าลืมปลูกปลูกต้นลานไว้นะครับ
อ่า
ต้นลานต้นตาล
อ่ามันต้องใบลานต้องลาน
ต้องลาน
อืมต้องต้นลาน
ปลูกไว้นะครับมีคนแสวงหา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปขับดูว่าบ้านนี้มี <laughs> มีใบลาน
ต้องไปไปดูบริเวณภาคพื้นนั้นนะมันยังพอมีหลงเหลือไหมต้นลาน
ครับ ครับ ครับ
ก็เคยให้ลูกศิษย์ไปดูแล้วมันไม่มีเคยให้เขาไปถามแล้วไม่มี
ไม่มี ลงทุนปลูก
แต่มันก็หลายปีแล้วว่าตกยี่สิบปีแล้ว
เผื่อปีนี้คน
เออไม่รู้ว่า
เขาจะปลูกขึ้นมาไหม
เขาจะเออเขาจะปลูกขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะ
ครับผม
จริงๆมันก็น่าปลูกนะเพราะมันเป็นตำนาน
คือไม้มงคลในที่ใช้วัตถุวัตถุมงคลนะครับ
อืม
ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับอายุคุณยังเด็กอยู่คุณ
อืม
คุณปลูกทิ้งไว้ที่หัวไร่ไปนา
ใช่เพราะว่าเรื่องของการสร้างเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเนี่ยอีกร้อยปีก็ยังต้องสร้างยังต้องทำความเชื่อนี้มันไม่หมด
ครับ
มันไม่หมดไปได้หรอกยังต้องมีการสร้างสืบสาน ถ้าหากว่าเราปลูกไว้ตอนนี้ต้นลานมันก็จะใช้เวลาสักยี่สิบปี
ครับ
นะ ตามหลักสิบกว่าปีเนี่ยมันก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละเพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำถึงปุ๋ยถึง
ครับ ครับ
นะ พอมันโตแล้วทีนี้สบายเลย
ตัดอย่างเดียว <laughs> ไอ้คุณ
ตัดขายได้อย่างเดียว เพราะว่าการแสวงหาของเกจิทุกยุคทุกสมัยเหมือนกัน
อาจารย์อย่างที่พืชไม้มงคลอย่างต้นลักซ้อน
อืม
ต้นอะไรที่คุณไปปลูกทิ้งไว้
ปลูกทิ้งไว้เถอะนะถ้าใครมีพื้นที่ในในบริเวณบ้านนะ
ครับ ครับ
มันจำหน่ายได้หมดทุกวันนี้อะไรก็ขายได้
แค่โพสต์ลงโพสต์โพสต์ลงบ้านบ้านเหลืองบ้านแดง
แล้วไม่ต้องไปนั่งไม่เออไม่ต้องไปนั่งตลาดด้วย
ครับผม
เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปส่งด้วยแล้วก็ไม่ต้องโอนเงินเขามาถึงที่เลย
ไม่ต้อง ขอให้รู้ว่ามีอะไรแค่นั้นเองนะ
ครับ
เพราะว่ายิ่งยุคปัจจุบันเนี้ยนะคนหันมาสนใจเรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยก็หันมาศึกษาเรื่องไสยศาสตร์กัน
ครับ
นะเรียกว่ามันเหมือนว่ามันย้อนกลับสู่ที่เดิมของมันอ่ะ
คือคนศึกษาเยอะขึ้นนะครับ แต่
เยอะเยอะ
สิ่งหนึ่งที่เขาลืมเรื่องสมาธิ
อืม คือในยุคนี้นะเยาวชนหันมาสนใจไสยศาสตร์เยอะมาก
ครับ
เยอะ มากกว่า เอาตีไว้ย้อนตั้งแต่แปดสิบปีมาก็แล้วกันนะ
ครับ
ตั้งแต่แปดสิบปีเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี้ยยุคนี้เยอะที่สุด
ไปเอาแค่ตลอดอายุอาจารย์แล้วกัน
นะ เออแต่ทีนี้มันเสียอย่างเดียว ก็บอกแล้วหลักของการศึกษาไสยศาสตร์มันก็เหมือนกับหลักของพุทธ
ครับ
คือว่าด้วยเรื่องปริยัติปฏิบัติแล้วปฏิเวทผล
ครับ
นะ ส่วนมากเราได้กันแค่ปริยัติ นะบางคนมีปฏิบัติบ้าง
ครับ
นะมันได้กันแค่นี้ปริยัติปฏิบัติปริยัติปฏิบัติมันไม่เกิดปฏิเวทผลเพราะว่ามันไม่ถึงขั้น
ครับ ครับ
นะต้องทำให้มันถึงขั้นให้ได้นะ
ครับ
ถ้าหากว่าทำถึงขั้นได้แล้วผู้นั้นเป็นอมตะไม่ต้องกลัวจะเป็นดาวค้างฟ้านะแต่ถ้าคุณได้แค่ปริยัติอย่างเดียวนะ ไม่นานหรอกเดี๋ยวม้วนเสือ
ครับ
เดี๋ยวม้วนเสืออืมถ้าได้ปฏิบัติบ้างก็อยู่ได้พักใหญ่ๆอืม
ไม่ดินไม่ได้ดินทาสำนักอื่นๆนะครับ
อืม
อาจารย์ครับเวลาเขาทำนี่เขาเขาเท่าที่อาจารย์สังเกตเนี่ยเขาพิถีพิถันไหม
ส่วนมากเลยนะ
ครับ
เราก็ไม่ได้ไปรู้ถึงลึกความลึกซึ้งนะ แต่แค่เราดูกันแค่ภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ฮะ
คนที่เรียนมาจริงกับคนที่เรียนครึ่งๆกลางๆกับคนที่เรียนแค่นิดหน่อยเท่านั้นเนี่ยดูกันออก มันดูกันออก แค่มองตากันก็รู้แล้ว
ครับ
นะแค่มองตาก็รู้แต่ที่นี้มันทางใครทางมันเราอย่าไปพูด
ครับ
เรื่องใครเรื่องมัน
ให้ให้ผู้ชมผู้เสพและก็ผู้ซื้อ
อ่า
พิจารณาให้ถ้วนที่
เออ ผู้บริโภค
<laughs> ผู้บริโภค
ให้ผู้บริโภคพิจารณากันเอาเองนะเราอย่าไปก้าวก่ายเรื่องคนอื่น
ครับ
ไปก้าวก่ายเรื่องกันเนี่ยมันไม่ดี
ครับ
นะ เพราะว่า <coughs> คนปัจจุบันไม่เหมือนคนยุคสมัยก่อนอืมไม่เหมือนยุคสมัยก่อน
ชี้แนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อที่จะให้ดู
อืม
อาจารย์ครับคุณของตะกรุดสองอย่างนี้ใช้ตอนไหน
ใช้ได้ทุกเวลา ใช้ได้ตลอด
ครับ
นะใช้ได้ตลอดอ่าพกพาติดตัวไว้ตลอดดีนะ
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาลำดับแรกเลยนึกถึงใครหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว อ่าขออาราธนาบุญบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัวคุ้มครองพิทักษ์รักษาให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จอะไรเราก็บอกไปอ่าตั้งจิตอธิษฐานเอา อ่าคาถากำกับถ้าเราท่อง บทประจำของเขาไม่ได้ไม่มีอะไรอิติปิโสนี่แหละดีที่สุดแล้ว
อิติปิโส
อ่า
ที่ทางช่อง
ใช่
เอาแค่นั้นพอบทเนี้ย
อิติปิโสนี่คือมันครอบคลุมทั้งหมดแล้ว
ครับ
ขอให้ยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นนะ
ครับ
อิติปิโสนี่คือการสรรเสริญพระพุทธคุณ
ครับ
คือคุณของพระพุทธเจ้า มันไม่มีอะไรที่จะเหนือคุณพุทธเจ้าได้อีกแล้ว
ครับ
นะนั่นน่ะสูงสุดแล้ว ภาวนาอิติปิโสจบหนึ่งสามจบเก้าจบแล้วแต่เราแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
นะ <coughs> ขอรัตนาพุทธานุภาพนี่แหละนะดีที่สุดเป็นอย่างนั้น
นะครับแล้วนัดถัดไปเราจะคุยเรื่องตะกรุดอะไรนะอาจารย์
อืม
มีอีกหลายตะกรุดที่สำนักอาจารย์
อ๋อก็จะมีตะกรุดเปิดโลก
ตะกรุดเปิดโลก
นะเปิดโลกเปิดจักรวาลแล้วก็
เปิดจักรวาล
ตะกรุดกันโรคระบาดอืม
เดี๋ยวเราจะเข้าหมวดตะกรุดการโรคระบาดก่อน
อืม อืม
ไม่ต้องถามว่าโรคละสองบาทกันได้ไหมครับไม่ต้องถามนะครับ
อ่า
<laughs>
แต่ถ้าโรคสามสิบบาทมันก็ยากนะ
<laughs> ถ้าจะให้แน่
<laughs> ตอนนี้มันโรคสามสิบ
ไปให้โรคสามสิบสามสิบบาทรักษาทุกโรค
เอออันนี้ อ่ารักษาทุกโรค
ครับ เนี่ยนะครับก็ติดตามการสื่อสารการเผยแพร่ของอาจารย์นะครับตามช่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างช่อง YouTube อาจารย์ก็มีนะครับและบ้านบ้านส้ม
อืม อืม
เขาไม่ให้พูดถึงชื่อนะครับเรา
อืมบ้านส้มบ้านฟ้าอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่ค่อยรู้อ่ะนะ
ครับ แล้วแต่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศัพท์เพื่อจะหลีกเลี่ยงเนี่ยครับ
อืม
เขาใช้หลีกเลี่ยงกันเป็นที่เข้าใจต้องบัญญัติศัพท์ขึ้นใหม่ที่ตรง
อ่า ใช่
ใกล้เคียงออกเสียงกับในพจนานุกรม
อืมใช่
คนไทยโคตรเก่งไง <laughs> เนี่ยนะครับขอบคุณอาจารย์คมนะครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปตอนไหนอ่ะ เหรอ